สู้เขาสู้เขาหนุ่มน้อยสู้เขา
รีบไป
วันเดอร์สู้เขา
ขอเสียงเชียร์ของวาล่าหน่อยนะครับทีมวันฮาร่าขอเสียงเชียร์หน่อย
สู้เขาวันเดอร์สู้เขา
รีบใส่มา สังกัดทีมวาฮาร่าส่งเสียงหน่อยครับวาฮาร่า วาฮาร่า
ขอเสียงทีมของ ริบหน่อยครับ สู้เขา โอ้ย
เบรกเบรกเบรก มัน
โอ้มันอีกแล้ว
อายุเพียง15 ปีนะครับผมน้องบัลเลอร์
อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ ขอแค่มีใจและเดินเข้ามาแค่นั้นพอ โอ้ยโอ้ยสู้เขา อัดเข้าไปเดินเข้าไปอัดเข้าไป เดินเข้าไปบันเดอร์เดินเข้าไป เดินเข้าไปบันเดอร์ โอ้ยเชิงใช้ย่อยเลยนะครับผม โอ้ย บันเดอร์เดินเข้าไปเดินหน่อยบันเดอร์เดินหน่อย บันเดอร์เดินหน่อย
เหลืออีก2 นาที ได้คืนเหมือนกันครับ
บันเดอร์เดินหน่อยบันเดอร์ เออเออ อย่าให้เสียว่าเด็กบันเดอร์เดินหน่อย
ไม่ให้เด็กเหรอ หน้าเขาเด็กเหรอ
เออ อัดมันเข้าไปขยี้เข้าไป บันเดอร์เดินหน่อย
มาเริ่มวันฮาร่า